ถ้าเราหยุด ก็เท่ากับแพ้แต่ถ้าเราไม่หยุด มันก็ยังไม่แพ้เราก็ทำต่อ เรายังไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับชวนคุยกับนักคิดค่ะ วันนี้อยู่ในบรรยากาศที่ข้างหลังเนี่ยมีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจทอยมากๆ แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ วันนี้เรามานั่งกันอยู่ที่นี่ ต้องบอกกันว่าหลายคนเนี่ยอยู่ภาคใต้ก็ต้องคิดเหมือนทอยแหละว่า สินค้าหลักประจำภาคใต้เลย ถ้าไม่พูดถึงสิ่งนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือยางพารา สิ่งที่เกิดขึ้นข้างหลังทอยตรงนี้ค่ะ มีของเยอะแยะมากมาย คนอย่างทอยเนี่ยคิดแค่ว่ายางพาราคือยางรถยนต์น่ะ แต่จริงๆแล้วมาถึงที่นี่แล้วเนี่ย เปลี่ยนความคิดไปหมดเลยค่ะ วันนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เอกวิภูการกรสุรปราณี รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนานวัตกรรมยางพารา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยอยู่กับอาจารย์เขาเรียกว่ากว่าจะเจออาจารย์ได้เนี่ยอาจารย์งานยุ่งมาก
ก็ระดับหนึ่งครับ
นะคะ
ครับ
วันนี้เนี่ยมาเจออาจารย์ได้ต้องแบบเรียกว่าแบ่งเวลามาให้เราพอสมควรเลย
ครับก็เลื่อนนัดคุณทอยหลายครั้ง
<laughs> เอางี้เลยเนี่ยมาดูหน้าอาจารย์ปุ๊บอาจารย์พอทอยดูอาจารย์โดยรวมแล้วเนี่ยอาจารย์ไม่น่าจะสนใจยางพาราเลยอ่ะ
ทำไมล่ะครับ
อุ้ยมันไม่ใช่อ่ะหนูว่า
ต้องทำอะไรครับ
ต้องเป็นหมออ่ะรู้สึกว่าต้องเป็นหมอต้องเป็น
อันนี้ขอเป็นหมอยางแล้วกัน
หมอยางคราวนี้ต้องถามก่อนว่าตอนแรกที่อาจารย์สนใจยางพารามันมีความรู้สึกมีจุดประกายอะไรขึ้นมาทำไมถึงสนใจยางพาราคะ
จริงๆเห็นยางพาราพื้นเพเป็นคนนราธิวาสแล้วก็เห็นยางพารามาตั้งแต่เด็กนะครับ ที่บ้านเองก็มีสวนแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือแผ่นยางพาราอย่างเดียวนะครับจนกระทั่งได้เข้าเรียนปริญญาตรีที่คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิทยาเขตปัตตานีนะครับเราก็เห็นแล้วครับว่าจริงๆยางพาราสามารถแปรรูปได้เยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ตลอดก็คือว่าเอ๊ะแล้วยางพาราเนี่ย ทำไมมันเป็นได้แค่ยางล้อหรือถุงมือถุงยางอนามัยลูกโป่งทำไมมันเป็นได้แค่นั้น
ค่ะ
นะครับก็ติดใจอยู่ตลอดนะครับก็เลยพยายามที่ คิดว่าเอ๊ะถ้าไปทำนู่นนั่นนี่ได้หรือเปล่านะครับ
คือเรื่องยางเนี่ยเป็นเรื่องหลักของคนใต้เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งลืมไม่ได้เลย
ครับ
เรามีเศรษฐกิจหลักอยู่ตรงนี้เป็นเรื่องยางคราวนี้มาถึงเรื่องยางว่าอาจารย์สนใจเรื่องยางแล้วก็เริ่มมาจับเรื่องยางมากขึ้นแล้วไอ้จากล้อรถยนต์กับไอ้ถุงมือยางที่เราคิดเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ข้างหลังเนี่ยอาจารย์มีแรงบันดาลใจอะไรเกิดขึ้นนะคะ
อย่างที่คุยกับคุณทอยไปตอนต้นนะครับว่าก็นั่งคิดอยู่ตลอดว่าทำไมยางพาราไม่เป็นนู่นไม่เป็นนี่ไม่เป็นนั่น แต่ถ้าคิดอย่างเดียวณวันนั้นก็คือก็ยังไม่ออกมาเป็นสิ่งที่เห็นเหล่านี้นะครับพอนึกถึงยางทุกคนจะพูดถึงความยืดหยุ่นผมบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเราไม่ใช้ความยืดหยุ่นล่ะได้ไหม จริงๆมันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่มันเหมือนกับจะเป็นข้อด้อยแต่จริงๆมันเป็นข้อเด่นอีกอันหนึ่งก็เลยเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เป็นผิวหนังเทียมที่สามารถติดบนร่างกายได้เรามีหน้าที่นะครับในการทำยางให้สามารถเข้ากับผิวหนังมนุษย์ได้โดยไม่เกิดอาการแพ้
ก็คือว่าช่วยเขาอะเนาะให้มีความนุ่มนิ่ม
ครับ
อยู่บ้างนะคะขยับตัวเนี่ยจะได้ไม่มีแผลกดทับถูกต้องนะคะ
ครับ
อันนี้ในทางด้านของการแพทย์
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะอาจารย์ก็ไม่ลืมว่าไอ้ยางเนี่ยมันมาจากสวนยาง
ครับ
ชาวเกษตรกรสิ่งที่อาจารย์ทำผลิตภัณฑ์กลับไปเนี่ยก็เอาไปช่วยเหลือพวกเขาด้วยอาจารย์ยกตัวอย่างให้พวกเรานิดนึงได้ไหมคะ
สำหรับเกษตรกรนะครับจริงๆวันนี้เนี่ยครับเรามีอยู่หลายตัว ที่เราไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับก็คือเป็นยางล่อแมลง
ยางล่อแมลง
ล่อแมลงเพื่อควบคุมศัตรูพืช
ค่ะ
นะครับ
ตัวนี้ใช้ล่อแมลงอะไรได้แล้วบ้างคะอาจารย์
ณวันนี้เราใช้ล่อแมลงวันผลไม้
นอกจากตัวนี้ที่ทำให้เกษตรกรแล้วเมื่อกี้เรามองไปข้างหลังเนี่ยยังมีอีกหลายส่วนที่เราคิดไม่ถึง
ผมพูดถึงภาพรวมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับวันนี้เราทำให้โคนะครับในเรื่องของ ที่ปูนอนสำหรับ โคนะครับอันนี้สำหรับที่ผู้ประกอบการเอกชนเนี่ยมาให้โจทย์แล้วก็นักวิจัยของเราได้ดำเนินการ สิ่งนี้เข้าไปนะครับหรือแม้กระทั่งณวันนี้เนี่ยมีบริษัทสตาร์ทอัพนะครับที่เกิดขึ้นในห้องแลบแห่งนี้นะครับแล้วก็ทำรองเท้าโคนะครับจริงๆสิ่งที่ทำทั้งหมดมีผลงานวิจัยนะครับรับรองหมายความว่าเราตีพิมพ์ในระดับนานาชาติด้วยนะครับว่าผลการทดลองเป็นยังไงนะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือมหาวิทยาลัยเนี่ยครับทำได้แค่ผลิตภัณฑ์ต้นแบบสิ่งที่เรากำลังจะเชิญชวนก็คือว่าถ้าท่านเป็นเอกชนเนี่ยครับท่านมาเห็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบแล้วท่านคิดว่าไปประกอบธุรกิจได้เนี่ยครับท่านมาช่วยเราเถอะครับเพราะว่าการขยายส่วนการผลิตเนี่ยเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่จะทำในระดับขยายส่วนได้นะครับความสุขของนักวิจัยคือการเห็นผลิตภัณฑ์นั้นไปใช้ประโยชน์ได้จริงวันนี้ถ้าเกิดเราเห็นวัวใส่รองเท้าวันนี้แล้วเราเห็นแพะเดินบนระแนงเทียมที่เป็นยางพาราเราก็รู้สึก
ค่ะ
ชื่นใจแล้ว
นี่นะคะรองเท้าวัวเนี่ยสิ่งที่เราคิดเป็นไปไม่ได้เลยในความรู้สึกทอยตอนแรกได้มาเห็นกับตาตรงนี้มีเกิดขึ้นจริงๆนอกจากที่จะใช้ในทางการแพทย์นอกจากจะใช้กับเกษตรกรแล้วนะคะยังมีบางส่วนที่หลายคนอาจจะรู้แล้วแต่วันนี้เราจะมารื้อฟื้นกันอีกครั้งหนึ่งคิดไม่ถึงเลยว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หลายคนเนี่ยเคยได้ยินข่าวเนาะมีการตรวจสอบลายนิ้วมือใช่ไหมทอยก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณตำรวจเนี่ยเขาใช้อะไรตรวจสอบแต่วันนี้อาจารย์บอกให้ว่าเป็นความบังเอิญ
นะครับ
ที่เราเจอสิ่งนี้นี่เคยชอบมากเลยนะแบบวิทยาศาสตร์ที่เขาบอกว่าบังเอิญแล้วเลยเจอวันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ผมช่วงเมื่อ5ปีที่แล้วราคายางตกต่ำแล้วก็มีเกษตรกรเข้ามาผมเยอะมากเพื่อให้สอนแปรรูปผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะถ้าจะแปรรูปเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเนี่ยมันราคาแพง ผมก็เลยกลับไปนอนฝันนอนคิดนะครับว่าจะทำยังไงให้ทุกคนสามารถแปรรูปได้เพราะ product ที่เขาคิดเนี่ยมันมีหลากหลายเหลือเกินสิ่งที่ผมคิดคือถ้าผมทำยางให้เหมือนกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ เฮ้ยมันก็น่าจะตอบโจทย์เขานะก็คือใครมาหาผมผมก็ให้ยางนี้ไปอ้าวคุณอยากทำอะไรเอายางนี้ไปทำเองคุณสามารถใส่ในน้ำร้อนปั้นได้เหมือนดินน้ำมันรอจนกระทั่งเซ็ตตัวเอาก็ได้สิ่งนั้นมา
ค่ะ
แต่ครับพอราคายางขึ้นครับคนที่ถามผมเนี่ยหายไปหมดเลยตอนที่ผมทำสำเร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ผมเห็นอยู่ครับว่าจริงๆแล้วยางที่ผมพัฒนาขึ้นน่ะมันทิ้งรอยนิ้วมือของผมเองอยู่บนวัสดุนั้น
อ๋อ
ผมก็เลยไปหาตำรวจพิสูจน์หลักฐานครับแล้วก็บอกว่า พี่อันเนี้ยใช้ได้ไหม
อืม
ปรากฏว่าตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เอาไปใช้จริงในหน้างาน และปรากฏว่ามันใช้ในงานได้จริงนะครับสามารถลอกลายนิ้วมือนะครับของผู้เสียชีวิตนะครับได้นะครับแบบ3มิติตำรวจเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะลอกรอยรองเท้าล่ะ
อืม
รองเท้าเราก็งงว่ามาได้ยังไงรอยล้อรถอย่างเงี้ยได้ยังไงก็คือเวลาโจรเขาขึ้นบ้านเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาก็จะทิ้งร่องรอยรองเท้าอยู่บนโคลนหรือในสวนยาง
อ๋อมันจะต้องมีใช่ไหม
ต้องมีร่องรอย
อืม
เราก็เอายางที่เราทำเป็นสูตรเหลวเนี่ยครับไปเทนะครับจนกระทั่งมันแห้ง พอมันแห้งปุ๊บเราก็ลอกออกมาได้เป็นรองเท้ายี่ห้ออะไรมีรอยบิ่นตรงไหนมีตำหนิตรงไหน
สุดยอดพัฒนาไปถึงขั้นนี้แล้วนะคะเขาเรียกว่าครอบคลุมเลยนะอาจารย์
ครับ
การแพทย์
ความมั่นคง
เออ
เกษตร
โห ความสวยงามมีไหม
ความสวยงามจริงๆก็ แอบกระซิบว่ากำลังพัฒนาอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอกชนได้เอาผลิตภัณฑ์เนี่ยไปใช้และมีขายอยู่ในเชิงพาณิชย์เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ขออนุญาตยังไม่บอกดีกว่าว่ามันคืออะไร
คราวนี้อยากให้อาจารย์บอกนิดนึงค่ะวันนั้นเนี่ยที่มีคนบอกอาจารย์ว่าสิ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
แล้วอาจารย์ย่อท้อไหม
ก็ท้อครับก็
ท้อได้ใช่ไหมไม่ผิดนะอาจารย์เนาะ
ท้อ ไม่ผิดครับก็ มันก็เป็นไปไม่ได้ตามที่เขาว่าแต่ ถ้าเรายังไม่หยุดมันก็ยังไม่แพ้ ถ้าเราหยุดนั่นก็เป็นอย่างที่เขาว่า
แล้วพอวันหนึ่งมันทำสำเร็จสิ่งที่อาจารย์รู้สึกว่ามันใช่ละไอเนี้ยมันจริงละ ที่ให้กำลังใจอาจารย์กลับมามันคืออะไรคะ
ก็ผมว่าคำพูดบางอย่างมันก็สามารถที่จะ เห็นได้ว่ามันมีความภูมิใจนะครับก็คือเขาบอกว่าเฮ้ย มันทำได้เอง คิดได้ไงวะอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเห็นว่าในทีมของเราเนี่ยมีความสุขกับการพัฒนาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยว่าอันนี้สำคัญ แล้วก็คำพูดเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าถ้าหยุด ก็เท่ากับเหมือนกับที่เขาว่ามันเป็นไปได้ยากมันไม่สำเร็จหรอก อันเนี้ยผมให้เครดิตอาจารย์วรวิทย์อาจารย์หมอวรวิทย์อาจารย์หมอวรวิทย์บอกว่าเฮ้ย เราท้อกันหลายครั้งนะครับ เพราะว่ายางพาราทางการแพทย์เนี่ยกำแพงเยอะมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ อาจารย์บอกว่าถ้าเราหยุด ก็เท่ากับแพ้แต่ถ้าเราไม่หยุด มันก็ยังไม่แพ้เราก็ทำต่อ เรายังไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
ความสำเร็จอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆมากนักแต่ความพยายามต่างหาก
ครับ
ที่จะทำให้รู้ว่าความสำเร็จนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่าค่ะวันนี้ได้กำลังใจมากมายเลยนะคะจากผู้ช่วยอาจารย์ดร.เอกวิภูนะคะการกรสุรปราณีค่ะขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ความพยายามที่เกิดขึ้นนี้นะคะสิ่งที่ต้องพยายามนั้นอยู่ที่ใจเราล้วนๆเลยค่ะตอนนี้ชวนคุยกับนักคิดนะคะก็ได้คุยกับนักคิดอีกหนึ่งท่านแต่คนต่อไปจะเป็นใครนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้ให้ดีเลยค่ะว่านักคิดคนต่อไปจะเป็นใครและมาให้กำลังใจเรื่องอะไรวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ